นิยายเสียงเรื่อง รักของปรายลดา ตอนที่สิบห้า เรียนรู้ฝึกฝน แบ่งปัน สวัสดีครับกิ่งการ มีธุระด่วนไหม พอดีผมมาต่างจังหวัดครับ ถ้าด่วนก็ฝากเรื่องไว้ที่เลขาผมได้เลยนะครับ อีกหลายวันกว่าผมจะกลับกรุงเทพ ผมพาครอบครัวมาพักผ่อน แม้ตะวันคะ ไม่มีเรื่องงานกิ่งโทรหาคุณไม่ได้เหรอคะ เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว ตะวัน เมื่อไหร่คุณจะมีเวลาให้กิ่งสักทีคะ นี่ไปพักผ่อนต่างจังหวัดก็ไม่ชวนกิ่งเลย ไปพักผ่อนที่ไหนคะ กิ่งตามไปได้ไหม จะได้เจอคุณแม่และน้องสาวของคุณด้วย คุณสบายดีไหมครับ อยู่ที่ไหน วันนี้ไม่ได้ทำงานหรอ อ๋อ วันนี้วันหยุดนี่นา ไปเที่ยวไหนครับ วันนี้กิ่งอยู่บ้านค่ะตะวัน วันหยุดถึงได้โทรหาคุณไงคะ กิ่งอยากเจอคุณค่ะ คิดถึงนะคะ ผมยังไม่สะดวกครับกิ่ง ไว้ให้ผมกลับจากต่างจังหวัดก่อนนะครับ เราก็เจอกัน แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะตะวัน นับวันนับวัน คุณยิ่งห่างกิ่งออกไปทุกที เราก็อายุมากขึ้นทุกวันแล้วนะคะ อะไรอะไรก็คาราคาซังไม่ชัดเจนเลย แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่ากิ่งรักคุณเสมอค่ะ งั้นแค่นี้นะคะตะวัน กิ่งจะออกไปสระผม กิ่งการสารสิทธิ์เป็นลูกสาวคนเดียวของเศรษฐีเมืองชน บ้านพ่อเธอทำกิจการโรงแรมและอีกหลายอย่าง ส่วนกิ่งการทำงานบริษัท ซึ่งเป็นของพ่อเธอที่มีสาขาอยู่ที่กรุงเทพ เธอไปติดต่องานที่บริษัทของเขา ครั้งแรกที่เธอเห็นเขา เธอก็ประทับใจ ตะวันเป็นผู้ชายแบบที่เธอใฝ่หา เธอฝันว่าจะมีแฟนแบบนี้ เขาหล่อเข้ม เสียอย่างเดียว หน้าเขานิ่งๆ ดูเคร่งเครียดตลอดเวลา บางทีเธอก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับเธอกันแน่ ฐานะทางบ้านของกิ่งการไม่ได้น้อยหน้าใครเลย แถมจะมีมากกว่าตะวันด้วยซ้ำ มีผู้ชายมากมายที่อยากจะเข้ามาผูกสัมพันธ์กับเธอ แต่เธอก็ยังไม่สนใจใครเป็นพิเศษ เธอรักตะวัน รักทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเขารักเธอเท่ากับที่เธอรักเขาหรือเปล่า กิ่งการเคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้ว แต่ไม่มีลูกด้วยกัน อดีตสามีเธอเป็นคนเจ้าชู้มาก แต่เขาเป็นรักแรกของเธอ เพราะรักเธอพยายามอดทนอยู่กับเขา อาจเป็นเพราะว่าเธอมีลูกให้เขาไม่ได้ เขาถึงแสวงหาแม่ของลูก ล่าสุดที่ทำให้เธอต้องเลิกกับเขา เพราะความสัมส่อนของเขา เขานอนกับผู้หญิงไม่เลือก เขาพาโรคมาติดเธอ ทำให้เธอต้องเจ็บตัว รักษาตัวกว่าจะหายจากโรคที่เป็น ถึงแม้ว่าจะรักเขามากเท่าไหร่ แต่กิ่งการรักตัวเองมากกว่า เธอกับเขาอยากขาดจากกัน ในความคิดของเธอ คนเรา ถ้ารักกันจริง การไม่มีลูกก็อาจไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะมีหลายคู่ที่สามารถอยู่ด้วยกันได้แบบมีความสุข โดยที่ไม่ต้องมีลูกเลย ก็มีให้เห็นทั่วไป เป็นเพราะเขาไม่พอมากกว่า เขาถึงเอาเรื่องการไม่มีลูกมาเป็นข้ออ้าง แต่ถึงจะเลิกรากันไป เธอกับสามีก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เขาเป็นที่ปรึกษาเรื่องงานที่ดีของเธอ เหมือนเวรกรรม เขาไปมีผู้หญิงคนไหน ก็ไม่สามารถมีลูกให้เขาได้ บางทีเธอคิดเอาเองว่าเขาต่างหากที่อาจเป็นหมัน แต่เขาคงไม่กล้าไปตรวจ ละเอียด เขาอาจยอมรับความจริงไม่ได้ ถึงแม้ว่ากิ่งการจะเฝ้ารอตะวันเพียงคนเดียว แต่นั่นแหละ เธอก็ไม่ได้แคร์อะไรมากนัก ถ้าตะวันยังเล่นตัวไม่เห็นค่าของเธอ เธอก็ไม่แคร์ ชีวิตคู่ของเธอก็ไม่เคยสมหวังอยู่แล้ว เธอไม่ได้คิดว่าจะต้องมาตามงอนง้อใครๆ เอาจริงๆ เธอก็มีลูกบ้าของเธอเหมือนกัน เธอก็มีเล็กๆน้อยๆของเธอไปเรื่อย สมัยนี้แล้วไม่มีใครยืนอยู่บนคำพูดของคนอื่นหรอก เธอมีเงินอยากทำอะไรก็ทำ คนอื่นไม่ได้มาหาเลี้ยงเธอหรอก ถ้าตะวันไม่เอาเธอ เธอก็ยังมีอีกหลายคนที่สำรองไว้ คนอย่างกิ่งการไม่เคยตกเป็นเบี้ยล่างของใคร และไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ ธุรกิจส่งออกของเธอทำให้เธออยู่ได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องไปรบกวนทางบ้าน เอาจริงๆ กิ่งการแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยในบริษัท แค่เซ็นเอกสารดูนิดๆหน่อยๆแค่นั้น พ่อกับแม่เธอปูทางไว้ให้ คนของพ่อก็ไว้ใจได้ ชีวิตเธออิสระมากมาย อยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ไป ไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในเมืองไทย เรียกว่าไม่น้อยหน้าใครเลย แต่เธอมองว่าถ้าเธอได้อยู่กินหรือแต่งงานกับตะวัน ธุรกิจของเธอจะเป็นปึกแผ่น ผู้ชายอย่างตะวันหายาก เขาตั้งใจทำงาน ไม่เจ้าชู้ รักครอบครัว นี่คือเหตุผลที่เธอต้องเป็นฝ่ายตามตื้อเขา และรอว่าเมื่อไหร่เขาจะตกลงปลงใจกับเธอเสียที ใครเหรอลูกตะวัน เห็นคุยกันนานจัง นางดุจเดือนถามลูกชาย เพราะเห็นคุยโทรศัพท์นานกว่าปกติ นานๆ นางดุจเดือนจะเห็นลูกชายรับโทรศัพท์และคุยนานแบบนี้ อ้อเพื่อนครับแม่ไม่มีอะไรพิเศษครับแค่คนรู้จัก เขาตอบนางดุจเดือนด้วยเสียงปกติ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติจริงๆ กิ่งการไม่ใช่คนพิเศษสำหรับเขา วันนี้แม่มีนัดกับคุณน้าจะไปไหนกันเหรอครับเห็นนัดกันเมื่อวาน วันนี้นกรจะพาแม่ไปตลาดผลไม้ เห็นว่าไม่ไกลจากที่นี่ เสร็จแล้วก็จะพาแม่ไปทำบุญที่วัด เย็นๆกลับมาถ้าไม่เหนื่อยก็ว่าจะทำขนมกัน นางดุจเดือนพูดแล้วก็ยิ้ม นางชอบที่นี่เงียบสงบมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรมากมาย อีกอย่างนางชอบทำอาหารทำขนม เพื่อนรุ่นน้องของนางออกปากชวนเรื่องทำร้านกาแฟ บางทีนางก็อยากทำแก้เหงา นางอยากทำขนม พวกขนมฝรั่งต่างๆนางทำได้และก็อร่อยมากด้วย ไปลูกลงไปกินข้าวกันเถอะ วันนี้แม่รู้ว่านกรทำอะไรกินบ้าง แม่ตื่นสายเลยไม่ได้ลงไปดูเลย แต่ถึงตื่นช้าลงไป นกรก็ไม่ให้ยุ่งหรอก เขามีแม่บ้านทำให้ก็ดีนะ สะดวกสบายดีทุกอย่าง เขาเห็นเราเป็นแขกไม่อยากให้เราต้องเหนื่อย น้องการล่ะครับแม่ลงไปหรือยัง เขาไม่ได้ยินเสียงน้องสาวเขาเลย เขาว่าเขาตื่นเช้าแต่น้องการตื่นเช้ากว่า ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่เกือบหนึ่งสัปดาห์น้องสาวเขาตื่นเช้าไปกับปลายลดาทุกวัน น้องการมีความสุขมาก ตื่นเช้ามีกิจกรรมทำทุกวันเย็นๆก็ออกกำลังกาย น่าจะไปตลาดกับน้องปลายนะลูกเห็นว่าไปซื้อน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ กลับไปบ้านแม่ว่าต้องหัดทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ซะแล้วล่ะ น้องการชอบจังเลย นางดุจเดือนพูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เขามาอยู่ที่นี่ได้กินน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ทุกวัน ปลายลดากับการดาราเป็นคนไปซื้อทุกเช้าสองสาวชอบมาก น้องสาวเขาดีใจที่ได้ไปเที่ยว ถึงแม้ว่าจะตื่นเช้า ได้หัดขับรถมอเตอร์ไซค์ ปลายลดาเป็นคนหัดให้ ไม่กี่วันเขาก็เห็นน้องสาวเขาเป็นคนขับ ปลายลดาซ้อนออกไปซื้อของตอนเช้าทุกวัน บ่ายๆสองสาวก็ไปคลุกอยู่ที่บ้านบนเนิน เย็นๆก็พากันไปวิ่งออกกำลังกาย บางวันก็ปั่นจักรยานในไร่ บางวันที่ลูกค้าโฮมสเตย์เยอะ สองสาว ก็ไปช่วยทำงานช่วยรับแขกเสิร์ฟอาหารชงกาแฟโน่นนี่นั่น น้องสาวเขามีความสุขมากๆ การดาราดูแข็งแรงขึ้นมาก ไม่ใช่การดาราเท่านั้นเขาเองก็เหมือนกัน อาการที่เขานอนไม่ค่อยหลับหายไปเลย อาจเป็นเพราะอากาศ และเขาสบายใจ เชื่อว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่นานกว่านี้ อาการที่เขาเป็นต้องหายสนิทแน่ๆ สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วค่ะ วันนี้ขอโทษนะคะที่ช้า เพราะว่าเราสองคนไปช่วยป้าขายของมาค่ะ วันนี้ลุงสามีป้าไม่มาช่วยขายของ เห็นบอกว่าไปธุระที่ต่างจังหวัดด่วนค่ะ การกับปลาย เลยต้องช่วยป้าตักน้ำเต้าหู้ขาย และอีกอย่างตอนนี้ ป้ากับลุงมีโต๊ะให้ลูกค้านั่งแล้วนะคะแม่ สนุกมากเลย ปลายแอบถามสูตรปาท่องโก๋ป้ามาด้วยค่ะ เผื่ออยากทำกินเองที่บ้าน วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ขายดิบขายดีค่ะ ป้าเห็นเราช่วยขายจนหมด ป้าเลยไม่คิดเงินสักบาทเดียว แถมให้มาเยอะมาก มีน้ำฟักทองมาฝากทุกคนด้วยนะคะ การชิมแล้วอร่อยดี การดาราพูดไปจัดเรียงทุกอย่างไปอย่างคล่องแคล่ว เธอจัดการให้ทุกคน พีคสุดนะคะ นักท่องเที่ยวบอกว่าวันนี้แม่ค้าสวยมากทั้งสองคนเลย มีบางคนมาถ่ายรูป และขอเบอร์โทร ขอไลน์ขอเฟซบุ๊กเราด้วยนะคะ แต่เราไม่ได้ให้หรอกค่ะ ดีแล้วลูก เรามีน้ำใจกับเขา เขาก็ตอบแทนเรา ป้ากับลุงเขานิสัยดี เห็นกันมานานแล้ว หนูการนี่ขับรถเก่งแล้วนะ ดีดี น้องปลายหัดคันอื่นให้หนูการด้วยนะลูก พ่ออนุญาต จะได้เป็นหลายๆอย่าง รถกอล์ฟคันใหญ่ก็ขับง่าย เพราะเป็นเกียร์ออโต้ วันไหนลูกค้าเยอะๆ จะได้ช่วยกันขับพาลูกค้าเข้าชมไร่เรา น้องปลายเขาทำประจำลูก คนนี้ทำหมด ขอให้ได้เงิน นายอลงกฎและนางกรกนกหัวเราะออกมาพร้อมกัน รถทุกคันหัดขับได้เลยนะลูก ไม่ต้องเกรงใจ เอาให้เป็นงานทุกอย่างในบ้านเรา เรียนรู้ให้หมด ตะวันก็เหมือนกันนะลูก อยากรู้อะไร อยากทำอะไร ถามน้าได้ตลอด ที่ทางก็เยอะแยะ ถ้าอยากได้ก็บอก มีที่ทางไว้ทางนี้ก็ดี เผื่อไม่อยากอยู่กรุงเทพ มีไว้เป็นที่พักผ่อน นายอรงกฎพูดขึ้น เขารู้สึกเอ็นดูเด็กทั้งสองคน อยากบอกอยากสอน อยากให้ความรู้ และเขาชอบที่กรกนก ภรรยาเขาจะได้มีเพื่อนไม่เหงา เห็นคนที่รักมีความสุข เขาก็มีความสุขไปด้วย